หมายถึงว่ารอบคันเลยดีกว่าผมสแกนมาแล้วนะครับรถเนี่ยค่อนข้างมีความสดและใหม่มากๆ เชื่อมต่อในส่วนของการล็อกรถปลดล็อกแบบนี้นะครับ Smart Entry นะครับในส่วนของประตูคนขับลืมบอกเลย คันนี้มาพร้อมกับเครื่องเสียงของ เจ บี แอล นะครับรวมเครื่องเสียงของเขาเนี่ยเก้าจุดด้วยกันนะครับ
As long as I'm conscious, I'll be working hard to get there. I am not a novice, I'm gonna be the best, so prepare. Cause you know I'm honest and I'm coming for you, be scared. Man, I promise that I'm gonna make it somewhere. As long as I'm conscious, I'll be working hard to get there. I am not a novice, I'm gonna be the best, so prepare. Cause you know I'm honest and I'm coming for you, be scared. Y'all already know. Yeah. That's right. Y'all better watch out. NEFFEX is on the rise. Yeah.
Toyota Camry คันนี้นะครับก็เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองเป็นเบนซินไฮบริดนะครับขนาด สองจุดห้า ตัวภายนอกก็เป็นรถสีขาวมุกนะครับด้านหน้าหมายถึงว่ารอบคันเลยดีกว่าผมสแกนมาแล้วนะครับรถเนี่ยค่อนข้างมีความสดและใหม่มากๆนะครับโคมไฟหน้าของเขาเป็นระบบโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็จะมีความเป็นแสงสีเป็นโคมสีฟ้านะครับบ่งบอกว่าตัวรถเนี่ยเป็นไฮบริดรวมถึงโลโก้หน้าด้วยนะครับที่จะมีนะครับสีของสีฟ้าเรื่อยๆอยู่นะครับบ่งบอกชัดเจนนะครับแล้วกระจังหน้านะครับขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะให้นะครับตัวเซ็นเซอร์ของ Camry นะครับโฉมนี้นะครับดูเนียนตานะครับไปกับตัวกันชนหน้าเลยนะครับไม่เป็นลักษณะปุ่มใหญ่ๆแล้วนะครับเป็นปุ่มเล็กๆนะครับแต่ว่าเซ็นเซอร์กะระยะทุกอย่างก็ทำงานได้สมบูรณ์มากๆนะครับรวมถึงด้านล่างก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับตัวล้อของเขาเองเป็นล้อตรงรุ่นของ HEV หรือเป็นตัวไฮบริดนั่นเองนะครับก็หลายๆซี่แบบนี้นะครับก็ขอดูนิดนึง สิบเจ็ด นิ้วนะครับเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับรัดด้วยยางดันลอปปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ผ่านมา สอง ปีนะครับสภาพยางเนี่ยดอกก็น่าจะประมาณตีให้นะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซีเรียสเปลี่ยนได้นะครับแต่ไม่ซีเรียสก็สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องอีกสักนิดหน่อยเป็นระยะประมาณสัก หก เดือนนะครับโลโก้ไฮบริดอยู่ครบแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับกางได้พับได้อัตโนมัติเชื่อมต่อในส่วนของการล็อกรถปลดล็อกแบบนี้นะครับ Smart Entry นะครับในส่วนของประตูคนขับบานเดียวนะครับสามบาน ไม่มี Smart Entry Smart ในส่วนของคนขับนะครับจะล็อกง่ายๆนะครับและล็อกปลดล็อกเนี่ยพร้อมกันทั้ง สี่ บานเลย คิ้วขอบโครเมียมต่างๆนะครับขอบกระจกรวมถึงมือเปิดที่เป็นโครเมียมนะครับก็ไม่มีร่องรอยแตกหักเสียหายนะครับด้านบนมีหลังคาซันรูฟมาด้วยนะครับอ่ามาดูทางด้านท้ายรถกันต่อนะครับโคมไฟท้ายของเขานะครับเป็นแบบ สอง ก้อนสีด้วยแดงและขาวชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟถอยต่างๆนะครับโลโก้ Camry Hybrid นะครับอยู่ครบเซ็นเซอร์กะระยะพร้อมกล้องถอยมีมาให้นะครับฝาท้ายของเขานะครับตัว Camry ไม่ใช่เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับแต่ว่าเรากดทีเดียวเนี่ยตัวโช้คของเขาเนี่ยก็เด้งเปิดให้แบบอัตโนมัติแบบค่อนข้างที่จะมีความลึกและความใหญ่พอสมควรนะสำหรับช่องเก็บของทางด้านหลังนะครับมาดูหลุมอะไหล่กันบ้างเปิดหลุมอะไหล่มาแล้วด้านล่างของแม่แรงต่างๆนะครับจะมีในส่วนของล้ออะไหล่ยางอะไหล่มาให้นะครับนะแม่แรงตัวนี้เคยเอาออกมาใช้นะตัวนี้นะครับแต่ว่าไม่แน่ใจนะครับว่าเกิดจากอาการที่แตกหรือเปล่ายางรั่วหรือเปล่านะครับแต่ว่าตัว body ของเขาด้านท้ายนะครับก็เรียกว่าเดิมๆนะครับตัวซิลิโคนเดิมโรงงานเนี่ยยังเป็นสีเดิมอยู่นะครับเวลาปิดนะครับก็ดึงลงมาปิดแบบนี้อ่า ออปชั่นของตัว Camry นะครับ HEV Hybrid คันนี้ภายในออปชั่นค่อนข้างครบเลยนะครับเดี๋ยวตามไปดูทีละส่วนครับภายในของ Camry กันบ้างครับกุญแจเป็นแบบนี้ Smart Entry นะครับมี Keyless แล้ววางไว้ได้เลยเหยียบเบรกครับกด Push Start ทางด้านขวามือนะครับ ตัวรถทำงานเครื่องยนต์ทำงานเรียบร้อยแต่ว่าด้วยความเป็นไฮบริดครับเงียบ เงียบมากๆระบบแอร์ทำงานแบบอัตโนมัติมาเลยครับภายในทุกอย่างนะครับก็จะเป็นอารมณ์แบบสีดำนะครับตัวเบาะสีดำมีตัด trim ลายไม้นะครับของโรงงานเขาก็เพิ่มความหรูหรานะครับแต่ดูไม่แก่เลยพวงมาลัย multifunction นะครับระบบช่วยเหลือระบบ safety มีค่อนข้างที่จะครบเลยไม่ว่าจะเป็น lane change ต่างๆนะครับเตือนระยะนะครับเมื่ออยู่ใกล้คันหน้านะครับ blind spot นะครับในส่วนของกระจกข้างซ้ายขวานะครับเตือนมุมอับต่างๆมีครบนะครับ Cruise Control มีมาให้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้เป็น Cruise แบบ Adaptive นะครับระบบไฟหน้าแบบออโต้ก็มีเปิดฝาทงฝาท้ายอะไรทุกอย่างปุ่มใช้งานได้นะครับอยู่หน้าของเราเลยที่เราเห็นเลยนะครับตัวเบาะเองเป็นเบาะ Memory สองตำแหน่งปรับไฟฟ้าเต็มตัวนะครับแล้วก็ตัวกระจกทั้งสี่บานเป็นกระจกแบบออโต้ด้วยหน้าจอเรือนไมล์นะครับแบ่งซ้ายขวาอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นทางด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของวัดความเร็วต่างๆนะครับก็หน้าปัดเนี่ยไปถึงสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรเลยนะนะครับแล้วก็ด้านซ้ายจะบ่งบอกอัตราใช้พลังงานในส่วนของระบบไฮบริดในการขับขี่ของเราก็ตามมาดูในส่วนของตรงกลางกันบ้างนะครับช่องแอร์ด้านหน้าก็สี่ช่องนะครับขวาซ้ายอย่างละสองระบบแอร์ก็เป็นแบบ Dual นะครับปรับองศาได้นะครับแยกกันระหว่างคนขับและคนนั่งแต่ว่าในส่วนของ แรงพัดลมใช้ด้วยกัน แล้วก็เป็นระบบแอร์แบบนาโนด้วยนะครับ ก็มีการฟอกอากาศให้เรียบร้อย มีความบริสุทธิ์ของอากาศมากยิ่งขึ้นนะครับ ระบบของมีเดียของเขานะครับ ก็เชื่อมต่อบลูทูธเล่น ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้ครบอยู่แล้วนะครับ จอเดิมโรงงานมี จี พี เอส นะครับมาให้นะครับ เดินทางผ่านตัวจอกลางตัวรถยนต์ได้เลย ช่องวางแก้ว สอง ช่องนะครับ มี Wireless Charging มาให้ด้วยนะครับ ก็สาวกนะครับ มือถือต่างๆ iPhone เราสามารถวางโทรศัพท์ไว้ได้เลย ก็เป็น Wireless Charge ได้นะครับ ตัวหัวเกียร์นะครับ บ่งบอกถึง สี่ ตำแหน่งด้วยกันนะครับ P R D นะครับ ปรับ S ได้เป็นโหมดสปอร์ตนะครับ change เกียร์จากหัวเกียร์ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าถ้าไม่ชอบนะครับ ก็สามารถปรับเกียร์จาก Paddle Shift ด้านหลังพวงมาลัยได้เหมือนกันนะครับ อีกหนึ่งออปชันครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะเย็นนะครับ คนนั่งข้างรวมถึงคนขับนะครับ ปรับได้ สาม ระดับด้วยกันนะสำหรับเบาะเย็น แล้วก็โหมดการขับขี่นะครับ มี Eco มี Normal มี Sport สามารถใช้ อี วี Mode หรือว่าระบบไฟฟ้าเพียวๆได้เช่นเดียวกัน Auto Hold เบรกมือไฟฟ้ามีครบครับภายใน Camry ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ ลืมบอกไปครับเลขไมล์วันนี้นะครับที่ผมนำมารีวิวเนี่ยวิ่งไปที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ก็ปี สิบเก้า นะ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ห้า ปีนะครับ เฉลี่ยแล้วก็ปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับ ก็สมน้ำสมเนื้อสามารถใช้งานได้ทุกวันวิ่งในเมืองวิ่งนอกเมืองนะครับ แล้วก็ค่า service ต่างๆ อะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้แรงเลยนะครับ สามารถเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศ อีกออปชันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหลังคาซันรูฟก็เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ง่ายๆ มีเปิดมีปิดนะครับ แล้วก็มีในส่วนของกระดกนะครับ กระดกด้านท้ายนะครับ เพื่อรับความเย็นความหนาวเวลาเราขับรถไปในสถานที่ที่มีอากาศดีๆนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเปิดทั้งบานนะครับ เปิดกระดกด้านท้ายได้เช่นเดียวกันในส่วนของม่านบังแดดต้องใช้มือนะครับ เลื่อนเปิดเลื่อนปิดเอาแบบนี้ ก็ทุกอย่างค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ อย่างหนึ่งอีกนิดนึงครับ ลืมบอกเลย คันนี้มาพร้อมกับเครื่องเสียงของ เจ บี แอล นะครับ รวมเครื่องเสียงของเขาเนี่ยเก้าจุดด้วยกันนะครับ เจ บี แอล ครอบคลุมเลยนะครับ ก็ให้เสียงเบสเสียงแหลมเสียงทุ้มนะครับ ฟังแล้วลื่นหูมากๆเลยครับ เบาะด้านหลังของ Camry กันบ้างครับ โอ้โห เรียกว่า Toyota นะ นั่งสบายจริงๆนะครับ ตัวเบาะเองตัวฟองน้ำเองนะครับ การดีไซน์พนักพิงนะครับ องศาของเขาเนี่ยเรียกว่านั่งยาวๆได้เลยนะครับ ไปเชียงใหม่แบบสบายๆเลยนะครับ แผง ประตูนะครับก็มีม่านกันแดดมาให้นะครับขนาดใหญ่นะครับครอบคลุมนะครับในตัวกระจกข้างหมดเลยแล้วก็ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับตัวม่านนะครับปุ่มเปิดต่างๆลายมงลายไม้ที่เป็นสีดำนะครับทุกอย่างยังคงสวยงามแล้วก็ตัวเบาะด้านหลังนะครับเรียกว่าปีกเบาะเนี่ยแทบไม่ยับเลยนะครับยังได้กลิ่นของตัวหนังจากโตโยต้าอยู่เลยนะนะครับแล้วก็มีช่องแอร์ให้สองช่องซ้ายขวาสามารถปรับแรงพัดลมได้ไม่สามารถปรับองศาได้นะครับด้านล่างมีช่อง ยู เอส บี ให้สองช่องไม่ต้องแย่งกันในส่วนของการชาร์จแบตเตอรี่ที่เท้าแขนด้านหลังมีมาให้เช่นเดียวกันขนาดใหญ่เลยนะครับที่วางแก้วนะครับดีไซน์คล้ายๆกับแบรนด์ยุโรปเลยนะเวลาเปิดด้านหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็ on ตรงนี้นะครับมีปุ่ม เปิด power นะครับในการเลื่อน track นะครับวิทยุต่างๆนะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะ ลองเล่นหน่อยนะครับปึ๊บ ตัวเบาะของเขาเองด้านหลังเห็นไหมครับตัวพนักพิงเนี่ย สามารถปรับชัน ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ปรับเอนลงไปได้ นะครับดีมากๆเลยนะครับแยกเป็นขวาและซ้ายด้วยนะครับแล้วก็ม่านหลังไฟฟ้านะครับสามารถสั่งงานได้จากคนนั่งด้านหลังเลยนะครับเป็นออปชั่นของตัวท็อปที่อยู่ใน Camry นะครับ อ่า HEV คันนี้นะครับเดี๋ยวขอโซนต่ออีกนิดนึงว่าจะมีเก๊ะกลางหรือเปล่าเปิดยังไงผมไม่แน่ใจนะนะครับเดี๋ยวขอเปิดตรงนี้นิดนึงก่อนนะครับตัวแอร์นะครับสามารถปรับได้เช่นเดียวกันปรับองศาได้นะครับปรับความดังเบาของวิทยุได้นะครับอ่าถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้นะนะครับแนะนำให้ผมหน่อยว่าด้านล่างตรงนี้เนี่ยสามารถเปิดมาได้ไหมผมไม่กล้าที่จะ ดันหรือดึงนะดึงเบาๆแล้วมันไม่มันไม่ออกนะครับเอาเอาเป็นว่าใครที่ทราบนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกทีแล้วกันนะครับแล้วก็ด้านหลังอีกนิดนึงเราสามารถเปิดช่องตรงนี้ล้วงมือนะครับเข้าไปเอาสิ่งของสัมภาระระหว่างการเดินทางได้นะครับก็สะดวกสบายครบครันนะครับเรียกว่า Toyota เนี่ยออกแบบรถของเขานะครับแต่ละปีแต่ละรุ่นแต่ละโฉมขึ้นมาเนี่ยก็เอาใจนะครับในส่วนของคนนั่งด้านหน้าแล้วก็คนนั่งด้านหลังนะครับความสะดวกสบายเนี่ยครบครันแน่นอนครับ มาดูเครื่องยนต์ของ Camry HEV สองจุดห้า ปี สิบเก้า คันนี้ครับก็เป็นระบบเบนซินพ่วงด้วยระบบไฮบริดไฟฟ้านะครับขนาดเครื่องยนต์เนี่ยเป็น สองจุดห้า หรือว่าเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี เบนซินนั่นเองนะครับใหม่กริบเลยครับใหม่มากๆนะครับแล้วตัวกระปุกน้ำยานะครับหล่อเย็นอะไรต่างๆของเขาเนี่ยโอ้โหเรียกว่า น้องๆป้ายแดงเลยนะครับ รับประกันอยู่แล้วรถสวยขนาดนี้นะครับ ไม่เคยโดนมาแน่นอนคันบนคันล่างนะครับ รวมถึงน็อตฝากระโปรงน็อตแก้มข้างทุกอย่างเดิมหมดนะครับ โช้คด้านหน้าตัวฝากระโปรงนะครับ มีโช้คมาให้นะครับ ไม่ต้องมีเหล็กมาคอยเกี่ยวนะครับ แล้วก็แผ่นกันความร้อนเดิมนะครับ สติกเกอร์เนี่ยโรงงานทุกอย่าง สี่ห้า ชิ้นอยู่ครบนะครับ ตัวยาแนวด้านหน้าฝากระโปรงนะครับ เดิมๆเลยไม่มีร่องรอยว่าตัวรถเนี่ย เกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจากประสบการณ์นะครับ แล้วก็ในส่วนของ เครื่องยนต์ของเขานะครับแห้งมากๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของน้ำมันเครื่องซึมหรือย้อยหยดเยิ้มอะไรเลยนะครับ ดูแลง่ายครับ ค่า service ค่า maintenance เนี่ยเข้าศูนย์ได้ทุกๆ หมื่น กิโล เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับ เปลี่ยนของเหลวทุกอย่างเนี่ยรับรองว่า save เงินในกระเป๋าตังค์แน่นอนนะครับ ได้แบรนด์ที่มีมาตรฐานสูงอย่างเช่น Toyota นะครับ สบายใจแน่นะครับ และที่สำคัญอย่างที่บอกนะครับ ถึงแม้เป็นรถที่ค่า service ค่า maintenance ไม่ได้แรงนะครับ เราก็ยังเป็นห่วงนะครับลูกค้าของ AB Premium ทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นเรายังมีแถมในส่วนของ warranty ดูแลเครื่องเกียร์กล่องให้อีก หนึ่ง ปีครับ Toyota Camry ครับ HEV Premium รถปี สองพันสิบเก้า ครับ เลขไมล์ แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ วันนี้เรานำเสนอในราคาเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ พ่วงด้วยดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สอง บาทกว่าๆเท่านั้นสำหรับผู้ที่มีเครดิตดีนะครับ ใครเครดิตดีเนี่ยสามารถออกรถ ศูนย์ บาทนะครับ แถมเงินอีกกลับบ้านนะครับ แล้วแต่เครดิตเลย เครดิตดีอยากจะได้เงินกลับบ้าน หนึ่งแสน บาทก็ว่ากันมานะครับ คันนี้นอกจากตัวรถที่มีความพร้อมแล้วนะครับ เรายังมีในส่วนของการแถม warranty ดูแลเครื่องเกียร์กล่องให้อีก หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรครับ รวมถึงบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ ใครสนใจก็โทรกริงกลางเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากแอดมินของเราได้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พูดคุยคอมเมนต์ร่วมกันได้นะครับ ในช่องทางของ Facebook TikTok แล้วก็ YouTube นะครับ มีครบทุกแพลตฟอร์มแล้วนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.